ถามอาจารย์ปิยบุตรก่อนนะคะเราจะเริ่มจากประเด็นทางการเมืองก่อนนะคะ คือที่ผ่านมาอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็จะจะพูดถึงเรื่อง ICC เยอะนะคะงั้นอยากจะให้เข้าสู่ประเด็นเลยอาจารย์ปิยบุตรก็คือในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในขณะนี้มีกลุ่มคนที่เรียกร้องว่า รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยในอนาคต นะคะเราก็หวังว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้านะคะหรือในเร็ววันนี้และฝ่ายประชาธิปไตยก็จะได้เป็นรัฐบาลนะคะควรจะต้องให้สัตยาบันยอมรับเขตอำนาจของ ICC แต่มันก็มีข้อโต้แย้งนะคะทั้งในปัจจุบันในโซเชียลมีเดียทั้งฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเองรวมถึงทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมเองเขาก็จะบอกว่าให้ยอมรับไม่ได้เพราะว่า เอ่อถ้ายอมรับเขตอำนาจ ICC เนี่ยมันจะขัดกับมาตราหกของไทยที่บอกว่าประเทศไทยนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเราจะไม่สามารถฟ้องร้องกล่าวโทษพระมหากษัตริย์ได้คนพูดอย่างนี้ก็พูดในแง่ที่ว่าถ้าเข้า ICC เนี่ยเวลามีปัญหาฟ้องร้องขึ้นมาประมุขจะต้องรับผิดชอบด้วยนะคะอันนี้หรือหรือไปถึงว่า โอ้ยถ้ารับเข้ามามันจะยุ่งยากมันจะต้องแก้กฎหมายสารพัดชนิดนะคะดิฉันอยากจะให้อาจารย์ช่วยทำความเข้าใจประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งชัดๆ
ขอบคุณครับอาจารย์พวงทองครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็วิทยากรทุกท่านจริงๆพอรำลึกความหลังนะฮะอาจารย์พวงทองอาจารย์ธิดาอาจารย์เข็มทองก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้ตอนนั้นเราเคลื่อนไหวกันคือช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็สิบปีละนะสิบปีละศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เนี่ยก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าสี่ห้าเท่ากับว่าศาลอาญาระหว่างประเทศมีอายุ ยี่สิบ ปีแล้วในขณะที่ประเทศไทยเริ่มรู้จักกันอย่างกว้างขวางเริ่มรณรงค์กันอย่างจริงจังในเรื่องการไปให้สัตยาบันเนี่ยเราเริ่มกันตอนปี ห้าห้า โดยเป็นผลสืบเนื่องจากการสลายการชุมนุมปี ห้าสาม นะครับโดยการนำของของทางนปชนะครับตอนนั้นเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วผมยังจำได้ดีเลยว่า พี่สุนัยนะครับคุณสุนัยจุลพงศธรเป็นประธานกรรมาธิการการต่างประเทศก็จัดเสวนาบ่อยครั้งนะครับเชิญตัวแทนจากศาลอาญาระหว่างประเทศมาให้ความรู้เชิญข้าราชการจากกระทรวงการต่างประเทศมาอธิบายด้วยว่ามันติดขัดตรงไหนผมก็ไปร่วมเวทีด้วยนะครับแล้วก็ทางนปชก็มีที่ปรึกษานะครับคือคุณบ๊อบทนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนะฮะเข้ามารณรงค์ผลักดันเรื่องเหล่านี้จริงๆสิบปีที่แล้วให้วันนี้พูดก็จะซ้ำเหมือนสิบปีที่แล้วอีกเหมือนเดิมนะครับประโยคต่อประโยคเหมือนเดิมหมดดังนั้นเลยขออนุญาตว่าจะไม่ลงรายละเอียดแบบนั้นเลยนะครับลองไปหา ที่ผมเอามารวมเล่มหรือเอาไปหาในคลิปต่างๆนะครับซึ่งยังบันทึกเอาไว้อยู่ในเรื่องรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็จะบอกไว้ว่าการไปสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นไปได้อย่างไรแต่จะเอาจำเพาะเจาะจงที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พวงทองยกประเด็นขึ้นมาถามนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันทั้งในฝ่ายเดียวกันเองหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะผมเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับ วิธีการ ส่งเรื่องไปศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเอาวิธีส่งไปก่อนนะครับมันมีอยู่ สามถึงสี่วิธีใหญ่ๆนะครับวิธีแรกก็คือเราเป็นรัฐสมาชิกแล้วไปให้สัตยาบัน นะครับถ้าเราให้สัตยาบันเมื่อไหร่รัฐบาลนั้นอยากจะส่งเมื่อไหร่ก็ส่งได้ทันที นะครับวิธีที่สองนะครับนั่นก็คือวิธีการที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเห็นว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงก็เข้ามาจัดการส่งเองแม้รัฐนั้นแม้บุคคลในรัฐนั้นแม้การกระทำความผิดในรัฐนั้นรัฐนั้นจะไม่ได้ไปให้สัตยาบันก็ตามกรณีนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับที่ลิเบียนะครับเกิดขึ้นมาแล้วที่ยูกันดาลิเบียกับยูกันดาเนี่ยเขาไม่ได้ให้สัตยาบันแต่คณะมนตรีความมั่นคงเขาเห็นว่ามันร้ายแรงเขาส่งเรื่องไปเอง นะครับกรณีที่สามครับอันนี้น่าสนใจคือรัฐบางรัฐเนี่ยไม่ยอมให้สัตยาบันครับแต่ใช้วิธีการทำคำประกาศยอมรับเขตอำนาจศาล ICC เฉพาะกรณีเฉพาะช่วงเวลาอาศัยข้อ สิบสอง วงเล็บสาม ของธรรมนูญกรุงโรม นะฮะกรณีนี้ทำมาแล้ว นะฮะนั่นคือประเทศโกตดิวัวนะครับหรือไอวอรี่โคสต์เรื่องก็ยังอยู่ในศาลอาญาระหว่างประเทศอดีตประธานาธิบดีโลลองบักโบก็ถูกดำเนินคดีอยู่นี่ก็อีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้ายนะครับซึ่ง เป็นวิธีที่หลากหลายประเทศก็ถูก ถูกผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในหลากหลายประเทศก็ถูกดำเนินคดีอยู่นะครับนั่นก็คือตัวอัยการ ตัวอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศเขามีอำนาจเปิดกระบวนพิจารณาด้วยตัวเอง นะกรณีนี้เกิดแล้วที่เคนยานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะมันไปได้สี่ช่องทางทีนี้ไปได้สี่ช่องทางเรามาดูของประเทศไทย เอาหน้าเสือเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะมันจะไปตรงไหนได้บ้างรัฐสมาชิกส่งเองทุกวันนี้เราเป็นรัฐสมาชิกแต่เราไม่ให้สัตยาบัน นะครับจริงๆประเทศไทยไปลงนามไว้นะแต่แต่เขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศจะมีผลต่อเมื่อให้สัตยาบันก่อนประเทศไทยไม่เคยให้สัตยาบันเรื่องนี้เลยดังนั้นประเทศไทยไม่สามารถส่งเรื่องอะไรไปที่ศาล ICC ได้เลย ช่องต่อมาช่องคณะมนตรีความมั่นคงประเด็นก็คือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตคณะมนตรีความมั่นคงเล็งเห็นถึงว่ามันร้ายแรงรุนแรงถึงขนาดที่เขาจะเปิดกระบวนพิจารณาเองเลยไหมนะฮะถ้าเราลองเทียบกับลิเบียกับซูดานอันนี้มันมหาศาลมากนะมันตายกันเป็นหลักพันหลักหมื่นนะ อย่างเนี้ยคณะมนตรีเขาก็แทรกแซงเข้ามาแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ action เรื่องอะไรมันพัวพันกับเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยเพราะมันมีกี่เสียงที่มันโหวตกันได้อยู่ในนั้นใช่ไหมครับดังนั้นข้อช่องทางนี้ก็เหนื่อยอีก แต่ช่องทางที่น่าสนใจเนี่ยคือช่องทางที่สาม ช่องทางที่สามคือใช้ข้อสิบสองวงเล็บสามครับทำคำประกาศฝ่ายเดียวยอมรับเขตอำนาจไปเลยไอ้คำประกาศฝ่ายเดียวนี่มันมีข้อดีตรงไหนมันมีข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งตราบใดที่ประเทศไทยยังไม่ยอมให้สัตยาบันสักทีอ้างนั่นอ้างนี่อ้างนู่นสารพัดข้ออ้างไม่ยอมให้สัตยาบันสักทีเนี่ยเราก็ใช้อันนี้ไปพลางก่อนได้ข้อสิบสองวงเล็บสามนะฮะนี่คือข้อดีประการแรกต่อให้ไทยยังไม่ให้สัตยาบันก็สามารถส่งเรื่องไปศาลอาญาระหว่างประเทศได้เป็นกรณีเป็นเคสเป็นเคสไป ข้อดีของ สิบสอง วงเล็บสาม คืออะไรอีกครับ นั่นก็คือมันถอยหลังได้ครับ มันถอยหลังได้ตรงนี้ลำดับเวลานิดหนึ่งนะศาลอาญาระหว่างประเทศธรรมนูญกรุงโรมประกาศใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าสี่ห้า นั่นหมายความว่าเรื่องราวต่างๆที่จะไปอยู่ในศาลนี้ได้จะต้องเกิดตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสี่ห้า เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งว่าหกตุลาหนึ่งเก้ายังไงก็ไปไม่ถึง นะครับดังนั้นมันต้องเกิดจากการกระทำตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสี่ห้าทีนี้ถ้ารัฐสมาชิกให้สัตยาบันหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมสี่ห้า นั่นหมายความว่ามันจะเริ่มนับตั้งแต่วันให้สัตยาบันครับสมมุติวันนี้วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้ารัฐบาลไทยอยู่ดีๆไปให้สัตยาบัน เหตุการณ์ปีห้าสามไม่รวมนะ มันจะขึ้นหน้าครับ มันจะขึ้นหน้าอย่างเดียวตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้าเป็นต้นไปแต่ถ้าใช้สิบสองวงเล็บสามอันนี้เลือกจิ้มได้ครับว่าจะเอาช่วงไหนแต่ต้องไม่ถอยไปเกิน หนึ่งกรกฎาคมสี่ห้า นะครับพอตามทันนะมันจะสลับซับซ้อนเรื่องไทม์ไลน์เวลานิดหนึ่งดังนั้น ช่องที่สามนี่น่าสนใจถ้าเราจะจำเพาะเจาะจงเฉพาะเหตุการณ์พฤษภาห้าสามนะนะครับส่วนช่องที่สี่อัยการเปิดกระบวนเองเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมาติดอีกว่าถ้าอัยการอยากจะเข้ามาปุ๊บแล้วจะส่งเรื่องไปเนี่ยมันก็ติดอีกว่าเรายอมให้สัตยาบันแล้วหรือยังนะครับดังนั้นช่องทางที่สามเนี่ยจึงเป็นช่องทางที่น่าสนใจทีนี้ครับอาจารย์พวงทองท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเสนอแบบนี้ตรงไปตรงมาเลยครับว่าพอดีมันจะเข้าเทศกาลเลือกตั้งแล้วนะยังไงเอ้ตายยังไงปีต้นปีหน้าก็อาจจะมีการเลือกตั้งแน่นอนถ้าไม่มีอุบัติเหตุ บ้าๆบอๆซะก่อนนะยังไงต้องมีการเลือกตั้งแน่นอน ทีนี้พอช่วงการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็จะมีการรณรงค์หาเสียงกัน ผมคิดว่าฝ่ายที่ต้องการให้ประเทศไทยให้สัตยาบัน ICC เนี่ย ควรจะเรียกร้องกันตรงไปตรงมาเลย ผมมีแพ็กเกจเป็นชุดครบวงจรสามข้อ นะครับข้อที่หนึ่ง รัฐบาลไทยให้สัตยาบันธรรมนูญกรุงโรมทันที นั่นหมายความว่าต่อไปในอนาคตหากมันมีเหตุการณ์เรื่องอะไรแบบนี้อีกการสลายการชุมนุมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติเหตุการณ์ที่รัฐบาลกระทำต่อประชาชนด้วยความรุนแรงบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแบบเนี้ย มันก็อาจจะเข้าไปศาลอาญาระหว่างประเทศได้แล้วเพราะเราให้สัตยาบัน ไปนับตั้งแต่วันลงนามจนไปวันขึ้นขึ้นไปข้างหน้าดังนั้นข้อเรียกร้องที่หนึ่งรัฐบาลให้สัตยาบันธรรมนูญกรุงโรมทันที ข้อที่สองครับเพื่อให้มันครอบคลุมถึงเรื่องในอดีต แต่เรื่องในอดีตจะต้องไม่ถอยไปเกินหนึ่งกรกฎาคมสี่ห้านะ ดังนั้นเอาสิบสองวงเล็บสามมาใช้ไปด้วยครับรัฐบาลก็ประกาศยอมรับเขตอำนาจศาลเฉพาะเวลาเฉพาะกรณีโดยใช้ข้อสิบสองวงเล็บสามไปด้วย คุณเลือกไปเลยครับอาจจะไม่จำเพาะเจาะจงพฤษภาห้าสามก็ได้สามจังหวัดภาคใต้ด้วยก็ได้สงครามยาเสพติดก็ได้สงครามยาเสพติดน่าสนใจนะครับ ประธานาธิบดีดูเตเต้ซึ่งพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยฟิลิปปินส์เขาส่งเรื่องไปแล้วนะแล้วเขารับเขตอำนาจศาลเฉพาะกรณีนี้กรณีเดียว นะครับดังนั้นเรื่องนี้ศาลอาญาระหว่างประเทศกำลังสืบสวนอยู่นะกรณีสงครามฆ่าตัดตอนสงครามยาเสพติดที่ฟิลิปปินส์ดังนั้นถ้าใช้ สิบสองวงเล็บสามเราอาจจะไม่จำเพาะเจาะจงต้อง พฤษภาห้าสามก็ได้เอากรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้กรณีฆ่าตัดตอนสงครามยาเสพติดก็ได้คุณกำหนดเวลาไปเลยช่วงเวลาอะไรนะครับเรื่องนี้ ข้อสองเนี่ยนะครับตามที่ผมบอกเนี่ยข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับคือประเทศไอวอรี่โคสต์หรือโกตดิวัวนะครับจริงๆจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมก็เคยรณรงค์อยู่หลายครั้งเนาะมีเพื่อนมิตรอยู่ในแวดวงการเมืองเป็นสสเป็นรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยผมก็พยายามกระทุ้งทุกวันบอกว่าใช้สิบสองวงเล็บสามเลยไม่ต้องไปรอรัฐบาลให้สัตยาบันใช้สิบสองวงเล็บสามเลยและสิบสองวงเล็บสามเนี่ยรัฐมนตรีคนเดียวเซ็นแกรกเดียวไปได้เลยครับ นี่ตัวอย่างฮะวันนี้พกมาด้วยนี่เป็นเอกสารที่รัฐมนตรี นะครับของประเทศโกตดิวัวหรือไอวอรี่โคสต์เซ็น นะครับเขาลงนามวันที่สิบแปดเมษายนนะครับสองพันสามลงนามโดยมามาดูบัมบ้านะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็ลงนามบอกว่าขอใช้สิบสองวงเล็บสาม นะ รับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีไปถึงเหตุการณ์ในวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันสอง นะเขาเลือกจิ้มเลยว่าจะให้ย้อนไปตอนไหนทำได้นะครับแล้วพอเหตุการณ์มันวุ่นวายรัฐบาลฝ่ายฝ่ายฝ่ายที่ปราบปรามประชาชนมันดันกลับมามีอำนาจอีกแล้วมันก็ล้มไปอีกรอบหนึ่งดังนั้นรัฐบาลถัดมาในปีสองพันสิบใช้สิบสองวงเล็บสามอีกรอบหนึ่งเบิ้ลสองทีครับ บอกให้ย้อนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ ก่อนรัฐประหารห้าเจ็ดเนี่ยผมก็พยายามเสนอแนะไปหลายครั้งหลายหนว่าถ้าเป็นไปได้รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยสักคนหนึ่งขอผู้กล้าหนึ่งคนช่วยเซ็นแกรกเดียวเนี่ย
รัฐมนตรีอะไรก็ได้เหรอคะ
ได้หมดครับแต่ว่าแนวที่ผ่านมามันมีแล้วเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะผมยังไม่แน่ใจว่าศาลอาญาระหว่างประเทศก้าววางบรรทัดฐานเรื่องนี้แล้วหรือยังแต่ว่า ไอวอรี่โคสต์เนี่ยเอารัฐมนตรีต่างประเทศเซ็น นะครับเพราะฉะนั้น ข้อสองเนี่ยน่าสนใจเสียดายโอกาสที่เราไม่ได้ทำตอนนั้นแต่ถ้าเราไม่ทำตอนนั้นไม่เป็นไรครับครั้งหน้าเรียกร้องพรรคการทหารพรรคการเมืองได้เลยว่า ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วนอกจากคุณจะให้สัตยาบัน คุณใช้สิบสองวงเล็บสามด้วยแล้วถอยหลังไปตามเหตุการณ์ห้าสามหรือเหตุการณ์สามจังหวัดหรือสงครามยาเสพติดด้วยข้อสุดท้ายข้อที่สามสำคัญไม่แพ้กว่ากันครับ พรรคการเมืองไหนเข้ามาเป็นรัฐบาลชุดหน้าคุณใช้เสียงข้างมากออกกฎหมาย แก้กฎหมายอาญาหรือทำพระราชบัญญัติกำหนดความผิด อาญาระหว่างประเทศทั้งสี่ฐานเข้าไปในกฎหมายไทยเลย คือความผิดอาญาระหว่างประเทศเนี่ยที่ใช้กันอยู่ที่ศาล ICC เนี่ยมันมีสี่ฐานหนึ่งคืออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติสองคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สามอาชญากรสงครามแล้วก็สี่การรุกรานสี่อันทีนี้กฎหมายไทยมันไม่เคยพูดถึงเลยก็ถกเถียงกันว่าเฮ้ยถ้าไปรับข้างนอกแล้วกฎหมายไทยเป็นอีกแบบทำไงตัดปัญหาเลยครับรัฐบาลชุดหน้าคุณมีเสียงข้างมากในรัฐสภาในสภาผู้แทนราษฎรผลักดันแก้กฎหมายเรื่องนี้เลยแล้วมันมีความชอบธรรมสูงมากเพราะอะไรนี่คือการอนุวัตการตาม อนุสัญญาที่เราเป็นรัฐภาคีอยู่ นะครับก็ไปแก้เขียนไอ้ฐานสี่ฐานเนี่ยเข้าไปในกฎหมายอาญาซะ นะครับดังนั้นสามข้อเสนอของผมนะครับตั้งแต่ให้สัตยาบันธรรมนูญกรุงโรมใช้ธรรมนูญกรุงโรมข้อสิบสองวงเล็บสามรับรองเขตอำนาจศาลเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะช่วงเวลาย้อนหลังกลับไปและข้อที่สามแก้กฎหมายอาญาของประเทศไทยเพิ่มฐานความผิดสี่ฐานที่เกี่ยวกับอาญาระหว่างประเทศเข้าไปเท่านั้นเองเรียบร้อยก็ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยที่เรานั่งคุยกันว่าห้าสามได้ไหมสามจังหวัดได้ไหมสงครามยาเสพติดได้ไหมเรื่องนี้ส่งไปเลยครับแล้วเดี๋ยวไปรู้ไปลุ้นกันอีกทีว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะรับหรือไม่รับแต่อย่างน้อยมันส่งได้แล้วส่งไปแล้วศาลอาญาระหว่างประเทศเขาจะมีเงื่อนไขอื่นอื่นอีกนะฮะเช่น กระบวนการยุติธรรมภายในประเทศกำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่าถ้ายังดำเนินการอยู่เขาต้องรอให้จบก่อนหรือเขาอาจจะดูว่าสเกลมันเล็กไปมันไม่ร้ายแรงเพียงพอเขาอาจจะไม่รับก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดให้เขาเป็นคนบอกไม่ใช่พวกเราเป็นคนปฏิเสธไม่ไปเอง ความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไปนั่งถกเถียงว่าเรื่องนั้นมันไปไม่ได้เรื่องนี้มันไปไม่ได้ไม่รู้ครับในส่วนความรับผิดชอบของพวกเราของรัฐบาลทุกชุดเนี่ย เรารับไปก่อนแล้วส่งไปครับแล้วรับแล้วสุดท้าย ICC จะรับหรือไม่รับก็ว่ากัน
คืออาจารย์บอกว่าสามารถรวมเรื่องศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เรื่องสงครามปราบปรามยาเสพติดได้เขายิ่งไม่ไปเลย
นะครับ
นะคะรวมถึงพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยด้วยคราวนี้อาจารย์พูดราวกับว่ามันมีแต่เรื่องกฎหมายเดียวจบอาจารย์ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นการเมืองด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้ออ้างที่บอกว่ากฎหมายนี้จะกระทบต่อความมั่นคงของสถาบันกษัตริย์เพราะว่าในประเทศไทยประมุขของประเทศคือสถาบันกษัตริย์แล้วในกฎหมายของ ICC ระบุว่า นะคะผู้ที่รับผิดชอบคือประมุขของกษัตริย์อาจารย์อาจารย์ช่วยเคลียร์หน่อยว่ากรณีปีห้าสามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ใดๆเลย
จริงๆเรียนอาจารย์พวงทองแบบนี้ครับอันนี้มันเป็นข้อยี่สิบเจ็ดของธรรมนูญกรุงโรมธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยเขาพยายามแก้เผ็ด ไอ้พวกรัฐต่างๆที่ชอบมีกฎหมายภายในสร้างความคุ้มกันให้กับผู้นำเผด็จการตัวเอง นะครับดังนั้นธรรมนูญกรุงโรมข้อยี่สิบเจ็ดจึงบอกว่าต่อให้กฎหมายภายในของรัฐสมาชิกทั้งหลายเขียนคุ้มกัน ไม่ให้ดำเนินคดีเอาไว้อย่างไรก็ตามถึงเวลาถ้ามาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศปลดทิ้งหมดไม่มี นะฮะแต่ข้อนี้มันกลายมาเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย ตอนปีห้าสิบห้า สิบปีที่แล้วเวทีที่พี่สุนัยประธานกรรมาธิการต่างประเทศตอนนั้นจัดก็เชิญข้าราชการกระทรวงต่างประเทศมาเขาก็บอกแบบนี้เหมือนกันบอกประเทศไทยเซ็นไม่ได้ไม่งั้นขัดรัฐธรรมนูญตอนนั้นไม่ใช่มาตราหกตอนนั้นเป็นมาตราแปดรัฐธรรมนูญห้าสิบนะครับ ไอตอนนี้เป็นมาตราหกนะบทบัญญัตินี้มันพูดว่าอะไรมันบอกว่าองค์พระมหากษัตริย์ เป็นอะไรนะที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้พอเอาคำคำนี้มาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ถ้าข้อยี่สิบเจ็ดปลดสถานะแบบนี้ทิ้ง พระมหากษัตริย์ก็เดือดร้อนสิมันก็ขัดกับรัฐธรรมนูญไทยสิ วันนั้นผมก็พูดในเวทีวันนี้พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่าให้เหตุผลอย่างนี้ไม่เป็นคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เหตุผลแบบนี้ไม่เป็นคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอะไร ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งรัฐที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทั่วโลกส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด ลงนามกับ ICC หมดเลยขนาดเพื่อนบ้านเรากัมพูชาซึ่งเคยมีเหตุการณ์ ความรุนแรงในประเทศบ่อยครั้งมากกว่าเราแน่ๆล่ะตายเป็นเบือมากกว่าเราแน่ๆเขาก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเขายังลงนามเลยครับ ในยุโรปไม่ต้องพูดถึงฮะอังกฤษสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์สเปนเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กลงหมด เพื่อนบ้านเราญี่ปุ่น มาเลเซีย กัมพูชาก็ลงนามหมดแล้วถามว่าพวกนี้ปกครองคนละระบอบกับเราเหรอครับ นะฮะฉะนั้นข้อแรกมันมีตัวอย่างแล้วว่าประเทศอื่นเขาก็ลงนามได้เหมือนกันไม่เห็นเขากังวลกับข้อ ยี่สิบเจ็ด ของธรรมนูญกรุงโรมเลย ข้อที่สองครับให้เหตุผลแบบนี้มันให้เหตุผลแบบพิสดาร ในทางกลับกันจะเป็นกระทบต่อตัวสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอะไรครับ สาเหตุที่หลายๆรัฐเขาไปลงเนี่ยก็เพราะว่าระบอบ constitutional monarchy เนี่ยรัฐธรรมนูญแต่ละที่มันก็เขียนแบบนี้แหละว่าพระมหากษัตริย์ละเมิดไม่ได้นั่นหมายถึงอะไรดำเนินคดีพระมหากษัตริย์ไม่ได้ดำเนินคดีพระมหากษัตริย์ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะพระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้อำนาจเอง สมมุติว่ามีรัฐบาลชุดหนึ่งไปก่อกรรมทำเข็ญกับมวลราษฎร นะครับไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มวลราษฎรไปก่ออาชญากรรมสงครามกับประเทศอื่น ถามว่าพระมหากษัตริย์ต้องมารับผิดชอบเหรอครับ ก็รัฐบาลที่คุณไปทำเนี่ยที่คุณไปประกาศสงครามที่รัฐสภาที่คุณไปประกาศสงครามที่คุณไปลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยพวกคุณก็ไปรับผิดชอบกันเองพระมหากษัตริย์ไม่เกี่ยว แต่ถ้าคุณยิ่งพูดทุกวันทุกวันว่าใช้ข้อยี่สิบเจ็ดไม่ได้มันขัดมาตราหก อย่างนี้คนก็คิดสิครับว่าอ้าว มันหมายความว่าอะไรอ่ะตกลงพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องหรือเปล่า นึกออกไหมฮะผมเลยแปลกใจว่าคนที่ประกาศตัวว่าจงรักภักดีเนี่ยไอ้พวกนี้ให้เหตุผลนี่อันตรายนะ ถามคนเข้าใจเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องระบอบ constitutional monarchy แท้ๆจริงเนี่ยมาคุยกับผมดูนะครับแต่ผมก็โดนข้อกล่าวหาตลอดเวลานะว่าทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะแต่จริงๆเนี่ยให้เหตุผลแบบที่พวกเขาให้เนี่ยอันตรายมากนะ คุณกำลังจะบอกว่า สาเหตุที่เรากลัวมาตราไอ้ข้อยี่สิบเจ็ดของธรรมนูญกรุงโรมเพราะเราไม่รู้นี่ครับว่าพระมหากษัตริย์เราจะเกี่ยวข้องไหมแต่ลองดูต่างประเทศสิฮะเขาไม่สนใจเพราะอะไรเพราะพระมหากษัตริย์เขาไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วรัฐบาลคนรับสนองไปรับผิดชอบเอง นะครับ ตัวอย่างอันนี้มันเกิดขึ้นก่อนธรรมนูญกรุงโรมน่าจะไอตอนญี่ปุ่นไปทำมหาสงครามสงครามมหาเอเชียบุรพาเนี่ย อันนั้นก็เหมือนกันก็คือเขากำลังลังเลอยู่ว่าเขาจะดำเนินคดีจักรพรรดิฮิโรฮิโต้ไหมแต่สุดท้ายด้วยด้วยอิทธิพลของดักลาสแม็กอาเธอร์เนาะเขาก็เล่นงานเฉพาะรัฐบาล แล้วก็เล่นงานนายกรัฐมนตรีโตโจแล้วก็ดักลาสแม็กอาเธอร์ก็รอดไป แล้วถ้าประเทศไทยให้เหตุผลกังวลอยู่แต่ไอ้มาตราหกมาตราหกข้อยี่สิบเจ็ดของธรรมนูญกรุงโรมแบบนี้เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้คนคิดไงนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครกันแน่ใช้อำนาจ นะครับเอ่อเรื่องนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยย้อนหลังสิบปีที่แล้วเหมือนกันวันนั้นก็เชิญ ตัวแทนจากศาลอาญาระหว่างประเทศมาตอนนั้นเป็นคนฟิลิปปินส์เขามาผมก็นั่งคุยกับเขาเรื่องนี้แหละเขาก็บอกเขาแปลกใจมากเลยว่าทำไมกระทรวงการต่างประเทศไทยอ้างเหตุผลเรื่องนี้ เขาบอกอ้างเหตุผลเรื่องนี้ เขาพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะเขาบอกอ้างเหตุผลเรื่องนี้ อย่างนี้ก็หมายความว่าพระมหากษัตริย์ไทยมีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินโดยแท้เหรอ นะฮะเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะครับดังนั้นอันตรายก็คืออย่าใช้ข้อไอ้มาตราหกเนี่ยมาอ้างแบบผิดๆนะครับดังนั้นผมจึงเห็นว่าไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับกับเรื่องรัฐธรรมนูญของประเทศไทยครับ
ค่ะถ้าจะเสริมอาจารย์ปิยบุตรนิดหนึ่งก็คือกรณีอังกฤษเนี่ยในขณะนี้เนี่ยมัน ICC ได้ตั้งคณะกรรมการเข้าไปสืบสวนกรณีที่ มีชาวอิรักนะคะฟ้องร้องว่าทหารอังกฤษนั้นเข้าไปละเมิดไปซ้อมทรมานแล้วก็สังหารประชาชนชาวอิรักนะคะในช่วงสงครามอ่าว ซึ่ง ICC ก็ตั้งคณะกรรมการเข้าไปสอบสวนดิฉันก็ไม่เห็นว่าควีนอลิซาเบธที่สองนะคะซึ่งเพิ่งสวรรคตไปเนี่ยจะเดือดร้อนอะไรกับเรื่องนี้เลยกรณีดำเนินการอยู่นะคะคราวนี้กรณีของไทยถ้าผู้เจาะจงขึ้นในกรณีปีห้าสามเนี่ย ผู้ที่แต่งตั้งสอชคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่มีการลงพระปรมาภิไธยคำสั่งของสอชในการสลายการชุมนุมในการใช้กำลังการทหารทั้งหมดลงนามโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่มีการลงพระปรมาภิไธยฉะนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวโยงกับสถาบันกษัตริย์ฉะนั้นเรียกว่า ประเด็นเรื่องการเอาพระมหากษัตริย์มาใช้ในกรณีนี้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะไม่ลงนามใน ICC นะนี่ว่าเป็นอันตรายนะคะแล้วมันมันกลายมันเป็นข้ออ้างของทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่สังหารประชาชนในปีห้าสามแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยเองด้วย นะคะคราวนี้ฉันอยากจะมาพูดถึงประเด็นทางการเมืองนะคะ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์ปิยบุตรพูดถึงประเด็นทางกฎหมายอาจารย์เสริม
พอดีเมื่อกี้มีอีกมีอีกประเด็นหนึ่งนิดหนึ่งครับคือพอเมื่อกี้อาจารย์ทิ้งประเด็นว่าสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายใช่ไหมมันอยู่ที่เจตจำนงทางการเมืองแล้วผมก็เลยเสนอเป็นข้อเสนอทางเป็นแพ็กเกจไปเลยว่าพรรคการเมืองที่จะลงเลือกตั้งงวดหน้าเนี่ยนะครับทำสามเรื่องนี้สินะครับถ้าประชาชนสนับสนุนก็ไปกดดันพรรคการเมืองว่าคุณต้องเสนอนโยบายแบบนี้นะฮะอันนี้มันเป็นปมปัญหาที่ผมคิดมาโดยตลอดนะครับเรียนอาจารย์ธิดาตั้งแต่สิบปีที่แล้วเรารณรงค์ด้วยกันตอนผมมาตั้งอนาคตใหม่อ่ะ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปใส่ในนโยบาย นะครับและผมแถลงนโยบายเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมยืนยันเลยว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมผมทำทั้งทั้งสามอัน นะผมทำทั้ง เอารัฐบาลไปรับเขตไปให้สัตยาบัน ทำไอ้ข้อ สิบสองวงเล็บสามแล้วก็แก้กฎหมายภายในของประเทศไทยทำให้หมดเลยนะครับลองไปดูบันทึกหลักฐานได้ผมพูดเอาไว้แล้วเรื่องนี้บันทึกหลักฐานที่ขำที่สุดเลยฮะอาจารย์คือ นายณัฐพรโตประยูรเนี่ยนักร้องที่ชอบร้องยุบพรรคผมเนี่ยจนยุบสำเร็จไปได้เนี่ยนะครับ เหตุหนึ่งที่เขาไปร้องยุบพรรคผมเนี่ยคือเรื่องนี้นะอาจารย์เขาบอกว่าไอ้พรรคเนี่ย มีนโยบายมีวัตถุประสงค์มีข้อบังคับที่จะล้มล้างการปกครองเพราะว่าคุณจะไปให้สัตยาบัน ICC นะครับอันนี้นายณัฐพรโตประยูรแต่บังเอิญศาลท่านไม่ได้ยุบพรรคด้วยเหตุนี้ฉันไปยุบเรื่องอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องล้มล้างการปกครองครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ปิยบุตร